สวัสดีค่ะครอบครัวกับครัวคุณวีนะคะค่ะวันนี้นะคะมาอัปเดตตลาดนัดคลองถมนะคะ ซึ่งที่นี้ก็จะมีตลาดนัดคลองถมสินค้ามือสองและตลาดนัดของกินของใช้นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราจะมาอยู่ที่ตลาดนัดอ่าวัดพิกุลแก้วนะคะอำเภอ บ้านนานะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้ก็จะมีวัดสองวัดติดติดกันนะคะ ค่ะตลาดที่นี่ก็จะถือว่าตลาดใหญ่มากๆเลยนะคะ จะบอกว่ามากใหญ่มากๆ เดี๋ยวจะให้ดูป้ายวัดนะคะ อาจจะมองไม่ชัดเจนนะคะ ตรงนี้เขาจะบังเอาไว้อยู่ มองไม่ชัดเลย
แล้วตอนนี้ตัดว่าไม่ตัดแล้ว
นะคะ
ที่ไปร้านแวะร้านเมดนี่เห็นแกขายแต่ของ
นี้ชื่อว่าวัดพิกุลแก้วนะคะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะมีสองวัดติดกันนะคะ จะเดินเข้าไปดู รอบๆตลาดเลย ค่ะตลาดที่นี่จะจัดอยู่สองฝั่งข้างทางนะคะ ค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นถนนนะคะ นี่เลยบรรยากาศตลาดนัดคลองถมที่วัดพิกุลแก้วนะคะ
เอฟเอ็มแปดสิบแปดจุดเจ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์
ค่ะเดี๋ยวเรา อ่าเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ ตามไปเลยนะคะ บริเวณสองข้างทางนะคะ ซึ่งเป็นที่จัดตลาดนะคะ สังเกตได้ว่าจะมีต้นไม้ใหญ่มากๆเลยนะคะ จะเป็นต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่นมากๆ ค่ะมาที่นี่นะคะ ก็จะได้บรรยากาศอ่าร่มรื่นมากๆเลย เดินก็ไม่ร้อนด้วย แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่เยอะมากๆและเสียงนก อ่า ร้องเสียงดังมากๆเลย <laughs> นกเยอะ ค่ะตลาดนัดนี้นะคะ ก็จะกว้างมากๆเลยนะคะ ก็จะไปตามถนนเลยนะคะ สังเกตได้ว่ามันจะยาวไปสุดทางด้านนู้นเลย ซึ่งภายในวัดก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในวัดกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดคัดกรองนะคะ
เดี๋ยวหยิบให้จ้า เอากี่เล่ม ไม่มี จ้าอันนั้นร้อยห้าสิบครับ อันนั้นร้อยห้าสิบ อันนี้สี่สิบเก้าครับ อันนี้
ค่ะอันนี้ก็จะเข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะคะ อืมไกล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 
เสื้อผ้าเด็กสวยสวยราคาห้าสิบบาท
ค่ะนี่ก็อีกโซนหนึ่งนะคะ ตลาดใหญ่มากๆเลย มันจะอยู่สองฝั่งข้างทางเลยนะคะเนี่ย อืมของสดก็มี อืมขนมด้วย สวัสดีค่ะคุณลุงขอสอบถามหน่อยได้ไหมคะค่ะตลาดที่นี่มีวันไหนมั่งคะเนี่ย
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันเดียว
วันอาทิตย์ตลาดน้อยมีทุกวัน
อ๋อตลาดน้อยมีทุกวัน
มีมา
แต่ว่าตลาดในในในวัดนี้จะมีเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวเหรอคะ
ได้ใช่วันนี้วันอาทิตย์
อ๋อค่ะ
ตลาดเล็กมีทุกวันข้างในขาย
อ๋อค่ะขายดีไหมคะ
ได้วันอาทิตย์ดีกว่า วันอาทิตย์ดีกว่าทุกวัน
ค่ะ เอาตรงนี้เป็นเป็นชื่อชื่อวัดพิกุลและอีกอีกวัดหนึ่งชื่อวัดอะไรคะน่ะ
วัดกระดานเหรอ
วัด
วัดกระดาน
วัดกระดานอยู่ติดกันเลยใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
ขายขายวันที่มีคนเยอะมากว่า วันธรรมดาคนน้อย
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะที่ให้ข้อมูล ค่ะตลาดคลองถมที่นี่นะคะ ก็จะมีช่วงเช้าของวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งจะมีทุกวันอาทิตย์นะคะ ค่ะถือว่าเป็นตลาดใหญ่มากๆเลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาอัปเดตตลาดนัดคลองถมนะคะ ตลาดนัดคลองถมอ่าตอนเช้าของวันอาทิตย์นะคะ ที่วัดพิกุลแก้วค่ะ อ่าซึ่งจะมีวัดสองวัดติดกันนะคะ อยู่ระหว่างวัดพิกุลแก้วกับวัดท่ากระดานนะคะ ค่ะก็จะสังเกตได้ว่าที่นี่อาจจะมีคนเดินเยอะมากๆ แล้วตลาดก็จะใหญ่มากๆด้วยนะคะ จะมีเฉพาะเช้าวันอาทิตย์นะคะ ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ